มองเขาเหมือนเขาเป็นแบบ
กำไรอ่ะ
นะคะ
ฉันว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายเต็มร้อยหรอก
อุ้ยออกสื่อ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษเดี๋ยวนี้ขอโทษเลย
ด่วน
เร็ว
ไม่เป็นไรเราเข้าใจกันเนาะ
เขาบอก
ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจจริง บ้าไปแล้วแกเพี้ยนไม่มี
ได้ยิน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 
เขาอาจจะตามน้องแค่อยู่คนเดียวไงเพราะ
โอ้ยแก
ก็ไม่ได้ยิน
พี่เมื่อกี้พี่
ไอ้นี่มันเรื่อง
อ๋อน้องแคท
เมื่อกี้พี่ก้องทำ
เมื่อกี้พี่ก้องเพิ่มแต่พี่
พี่เก
ออกเสียงอ่ะ
โหฟิตเหรอ
คือเมื่อกี้ออกบนหรือล่าง
นี่กินโต๊ดค่ะโต๊ดออก
ออกลู่ลาง
แมน
ทำไมอะโซ่ โซ่ชอบทำอะไรก็ไม่รู้นานๆในห้องน้ำอ่ะหมายถึงปวด
อะไรอ่ะโอ้
แค่โซ่มันชอบไปฝึกงี้ในห้องน้ำอ่ะ ไม่ได้เธอมันทิด
ไปล้างจาน
รู้ความลับหมดแล้วทำไงดี
ไม่ ไม่ฟังไม่ฟัง
แกโตน้ำนะ
แกโต
ดีแล้ว
ดังปุกปักปุกปัก
พี่ก้องพวกนี้ผม
อย่างเงี้ยผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอปักปัก
พี่ก้อง
อะไร
ผมเสียหายนะพี่
ไม่เสียหาย เห็นไหมตามสนองเลยทำไบเห็นไหม
อยากจะพูด
โอเคจ้ะ
อายบอกว่า
ที่จริงโซ่เป็นเด็กมีจินตนาการ
โอเคจบ
แล้วบ้า
มองหน้าแคททำไมนี่
ไม่รู้อยู่นี่เมื่อกี้ค่ะ
ไม่เขาบอกว่าป้าพอแล้วป้า
อ๋อ ป้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยแคท
เราจบเรื่องนี้เพราะว่าจินตนาการของผู้หญิงมันสูงกว่าเมื่อกี้โคคิมก็บอก
ใช่เราอาจจะไม่ได้คิดอะไร
ใช่เมื่อกี้เขาพูดถึงว่าแขนแบบไม่ control แขนไงแขนมันโดน
แล้วแกคิดว่าฉันคิดอะไรฉันก็เปล่า
ก็ตลกที่แขนมันดัง
ไม่ก็หัวเราะที่แบบอ้าอย่างเงี้ย
แขนหัวเราะอย่างงี้อยู่แล้วปกติ
สายตามันฟ้องอ่ะ
ใช่
อ๋อหัวจะสิแบบ
มันเป็นสามมิติออกมาเลย
เนสเนี่ยตลอดอ่ะ คนแรกตลอดอ่ะ
ดูดิดูดิเข้าข้างผู้ชายอ่ะเอสเนส
เว้าดีๆเด้อ
เข้าข้างผู้ชายตรงไหน
นอนน้ำกัน
พี่ก้องเป็นผู้ชายเหรอ
โอ้โห
<laughs>
พี่พร้อมละ
เบาๆดี
พี่พร้อมละพี่
พูดดีๆ
ยอมตาย
โตโต
เนสก็พูดดีๆดิ
ไอ้นี่นี่
นี่ยังกันเนี่ยอะไร
เนทบอกว่าเว้าดีๆแน่ก็พูดดีหน่อยดูมันคิดดิ
อ้าวก็ไม่รู้ว่าแปลงอะไรภาษาอีสานน่ะ
เนทจะทาเล็บเมื่อไหร่
ว้าวดีดี
ว้าวดี
เนาะ
ว้าวดีดี
ดูดิดูดิดูดิอะไรอ่ะ
หมายถึงพูดดี
ก็เว้าให้
ไปล้างจาน
ให้มันมวน
มา
พูดภาษากลาง
เออไปล้างจานได้แล้ว
มาบอก พูด
อะไรเนี่ย
เก็บปากหน่อยดิ
ใส่ตามันฟ้อง เป็นโพยเลยร้านนี้
เออ เดี๋ยวซ่อมตกซ่อมตก
อ้าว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 คนนั้นทำไม
วิ่งแล้วก็เมื่อกี้
อ๋อ
มากินอ่ะ
ชื่นใจ
ช่วยไหมพี่นิด
จ้ะเดี๋ยวพี่ไปล่าง
ช่วยเหลือแคทเพราะว่ามันเยอะมากเลย
ไม่เป็นไรตอนกลางวันเจอเยอะกว่านี้มาแล้ว
มีของครูด้วย
ไอ้ทางไรเมื่อเช้ากูของกู
เธอลืมไป
ว่าฮักกันแล้วบอก
คือวันเวลา
ที่เลื่อนผ่าน
เดินผ่าน
อันนี้อร่อยมาก ข้าวเหนียวมันมีงาข้างในด้วย
โตโตสัน โตสัน
ทีนี้มันเศร้า
มองนี้ มองนี้
ไม่รู้นะ แต่ตอนไอฟังไอรู้สึกมีความสุขอะ
พี่ก้อง เริ่มมาสิ
ด้วยเสียงเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่แบบ คือมันแปล มันตีความได้หลายอย่างนะดูเนื้อ
เยอะ
เอา
เสื้อ
มันตีความได้หลายอย่าง
ก็ตีได้แต่พี่ตีประมาณแบบว่า
มันเหมือนแบบพูดถึงอนาคตมากกว่า คือตอนนี้มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นอะแต่มันพูดถึงอนาคตว่าแบบ เออ
ต้องแคทโกรธพี่อ่ะ
ไม่ได้โกรธแค่ตกใจแค่นึกว่าคันไปโดน
แคทแบบ เนทเมื่อกี้ใครทำหน้าอย่างเงี้ย
นี่เลยคนใดที่
กล้องอย่างนี้
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องพี่ด้วย
เนี่ยประโยคนี้ชัดเลย
โอ้ sorry
ไอ้คำว่าความรู้สึก
แต่เขาล้างน้ำเปล่า
เดี๋ยวร้องไห้อยู่
ต้องบอกว่า
ร้องไห้ ได้เหรอ
เขาไม่ต้องมี prop อะไรทั้งนั้น
ไม่เหรอ
หรือเปล่าเขาไม่ต้องมี prop
เราเมื่อกี้เราเปิดงานไม่ใช่หรอ
มาเล่นมาเล่น ใคร ร้องไห้
ทำไมอ่ะ
อันนี้หอมเลยนะ
คิดว่ามันจบตรงไหนถึงได้
น้องก้องทำไมทำเพื่อนอย่างนี้ล่ะคะ
ก้องก็อะไรเป็นล็อก
วันที่เรา อย่าง
ร้องร้องร้อง
ไปกินในห้องน้ำ
อันนี้ก็ขี้แย่เหลือเกิน
ล้างจานไป
พอพอ
เลิก
เมื่อกี้จะอื้อหรือจะอ้วก
จะมาอึกจะมาอึกอยู่
เพื่อวันใดเธอ
เขาตาบอดเขาจะดูแล แก่เขาก็ยังอยู่ด้วยกันก็มี เราอาจจะเอา
อ้าวน้องแคป
ไม่ได้เลยทำไม
อันพี่ล้างมือ
มันก็อาจจะไม่ใช่ อาจจะ100 คนบนโลกอาจจะมีอยู่สัก15 คนหรือเปล่า20 คน30เราก็ไม่รู้ไง ที่แบบรักกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยโซ่ไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย ความตลอดไปมีเยอะ
ใช่หลายขวดอะ
ยุคนี้อะไรเงี้ยสมัยนี้อะไรเงี้ยวัยรุ่น
กล้องเราไม่ต้องนั้นเลยนะต้องใกล้นั่นนะกล้องแบบ
ไม่ธรรมดาที่มันผ่านเข้ามาแล้วก็เดินผ่านไปเป็น
เดินผ่านมาเลยก็เดินผ่านไป
ปู่ย่าตายายพ่อแม่เราไม่ใช่ว่ามาปึ้งเขาก็จะเจอกันเลยตั้งแต่ทีแรกเขาก็ต้องแบบ
ปึ้งปึ้งปึ้ง
ไม่ใช่เขาก็ต้องแบบว่า มีคุยกันบ้าง
คบกันตั้งแต่ม.2 จนแต่งงานมีลูก
มี
เขาปึ้งปึ้ง
อะไรเนี่ยมันเขียนขวดน้ำไม่ให้อะ
กล้องอะไรอ่ะกล้อง
อะไรนะ เขียนว่ากล้องอะไรนะ
แน่นอนน้ำให้ป้าขวดนึงด้วย
แน่นอนน้ำให้คน
แน่นอนน้ำให้ขวดนึง
พี่โก้เนี่ยขอโทษ
เนทน้ำ
แน่นอนน้ำขวดนึง
เนทน้ำขวดนึง
แน่นอนน้ำขวดนึง
เร็วดิ
เนท
เฮ้ย
เออได้ยินแล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้
แยกย้ายแยกย้าย
ป้าเอาน้ำใช่ไหม
เอาน้ำขวดนึง
เขียนดีๆนะเขียนดีๆขอให้แฟนคลับโหวตให้
เนทขอขวดหนึ่งนะ
นั่งเล่นหน้าดีกว่าป่า เพื่อวันใดเธอลืมไป ว่ารักกัน เปล่า
ไม่ใช่ค่ะนึง มันเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับมาล้างนะคะ คือวันเวลา ที่ลอยผ่าน จืดจางท้องฟ้าเรา อยากเล่นเหรอ acting ก่อน
ไม่เรียน acting ก่อนแล้วแหละเล่นป่ะ
อะไรนะ
พี่กินน้ำป่ะ
กินน้
เพื่อนกันน้องไม่เล่นหรอก
น้ำของชู
ชูวิชั่น
เจือจางเรื่องราว มีเพียงคำเดียว พอให้เธอ ชื่นใจ หากความจริงที่เจอมันเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอ
อะไรอ่ะมาขำแล้วว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปมอน ลองไหม นั่งโลมาแบบไม่ให้โดนน้ำ
ไม่มอทำไมเหมือนพี่เลยวะ ฮะ
กลัวในสิ่งที่แบบครูเขาให้ทำอ่ะ
ทำไมไม่เล็ก
พี่ชอบออกคู่แรกเลยดิ
มา
ประจำเลยพี่ออกคู่แรกแล้วแบบ